บัดนี้วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ เก้าสิบ ซึ่งเป็นวันสุดท้าย ข้าพเจ้า นาย Banthot Chomsawan ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi dharamano dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā.
บทที่สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมนปะทะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถา นาทิเมสรณังยังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวเจนะโสทิเมโหตุสัพพทานาทิเมสรณังยังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวเจนะโสทิเมโหตุสัพพทานาทิเมสรณังยังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวเจนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ดบทสวดเตรัตนาตนะปมาปนามคาถา พุทธังนาเมรัตนภูตเสระจิตังธัมมังนาเมรัตนภูตวิสุทธิสารังสังฆังนาเมรัตนภูตสุสีลทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนติยวหังสัมมาสโมสริตาวัตถุวิเศษภูตังอัญโยญาณยุตกุณโยกวสปวัตตังอสุมิตยมิปิตเทวยถาติทันเตเอกังวินาตทิตาเรสมสัมภเวนะโลเกกถาจิจจิเรนจัตปาตุโพตังคัมภีรยานวิสยังอติโททัสสัทธัง วินโยหิปันทิตาชเนหิวิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิกทันจุปลพนิยังเกสันจิสุทธุวิธิตังกุณากายตายะนาเมหิเยวชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปัสสตังมนาสีสุทธปัสสาทาฐานังปุญญาธิกานามสมุตตมะปุณณภูมังดุทุกขาปมุจนาโมขสรนังคตานังปูจาระเหสุปรมังอภิปูชนยัง นิพพานัสสิกิริยายุปนิสยทังสัมมากิเลสมละโสธนะสิทธิยาจาสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปเสวนิยังปาเนหิจปิสรนังคมะนิยเมวะ ตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหารตินิวังคณเนโสนมัสสมานาปุเชมจาปิสัสตังสุปสันนจิตาตัทธานุปริจาริยาสทารตาจาปุญเยนะตถาสุกเตนะสุขีภเวมุเตเจนะตัสสะจะสทาปิสุทิโหตุโยเจทาวินิยมหิปมานะภูโต โยเจทาธรรมวินิยมหิปมานะภูโตลุกราภิสมโยนิยโตสุโภชังตาโสปนิสยาจายายะอยัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิโตสุปสารการโร บทที่แปดนมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหะมลปกโทสามังวาพุทโธสุขโตอิโมโตมาราสาปสาปมาราสาปสามินิโมจยันโตปาเปสีเขมังชนะทังวิเนยังพุทธังวรันตังศีรสานมามิโลกสานาทัญจวินายกันจาตันเตชะสาเตเจสิติโหตุสัพพันตรยาจาวินาสเมนโต ธัมโมทัชโยวิยตัสสะสาธุทัสเสสิโลกสวิสุทธิมัคขังนิยานิโกธรรมทาราสาธาริสัตตวโหสันติกโรสุจินโน ธัมมังวรันตังศีรสานามามิโมหปะทาลังวสันตถาหังตันเตชะสาเตเจยสิติโหตุสัพพันตรยาจาวินาสเมนโต สัทธัมมเสนะสุขตานุโคริโยโลกัสสะปะปุปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวากขาตาธัมมังวิริตังกโรเต สังฆังอรันตังศีรสานามามิพุทธานุพุทธังสมัสสีระติทิงตันเตชะสาเตเจยสิติโหตุสัพพันตรยาจาวินาสเมนโต บทที่เก้าบทสวดนโมการะอัฏฐกคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสีโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตเสเวนเตนิทานโมมหาสังฆสะปิวิสุทธาสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตยารัตสารตนาตยสสาธุกัง นะโมโอมกติรสะตัสสะวัตุตยสปีนะโมการะปภาเวนะวิกัจฉันตุปทวานะโมการานุภาเวนะสุติโหตุสัพพทานะโมการสเตเจนะวิติมิโหมิเตชวา บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเฆนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเวเหอรหันเตทัสสิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายภิกขุสังหัญจาอาราโคจตุนังสัสุทาวสกายกานังเทวนังเอตระโหสิอายังโคภควสเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเฆนะสัทธิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเปเหอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปริตาโหติภควันตังทัสนายภิกขุสังหัญจายันโนนามยัมปิเยนะภควาเตนะปสังกเมยมะอุปสังกมิตวะภควโตสันติเกปเจกคาถาภสยมาติ อาราโคตาเทวตาเสยทาปีนามาภโลวาปุริโสสัมมินชิตังวาพหังปสาริยปสาริตังวาพาหังสัมมินชัยยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังโสอาราโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอทังโสเอกมันตังทิตาโคเอกเทวตาภควโตสันติเกมังคทังอาภาสีมหาสมโยปนัสมิงเทวกยาสมคตาอากตัมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอาปราจิตสังขันติอาตโกอภราเทวตาภควโตสันติเกมังคทังอาภาสิตตระภิโกสมาทังโสจิตังอัตโนอุชุกามกังโสสารทิวเนตานิขเหตวะอินริยานิรคันติปันทิตาติ อาระโคอปราเทวตาภควโตสันติเกมังกทังอาภาสีเฉตวะขีลังเฉตวะภเลคังอินทาคีลังโอหะจามเมชาเตจารันติสุทาวิมานาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอาระโคอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคทังอาภาสีเยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตขมิสันติอปายภูมิงปหายามโนสังเทหังเทวกยังปริเปรสันติเต อะระโคภะคะวะภิกขุมันเตสีเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหติภ ตถาคตังทัสนายภิกขุสังหัญญาเยปิเตภิกขเวเหสุงอติตามทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมเยวาเทวตาสันนิปติตาเหสุงสยราปิไมหังเอตระหิ เยปิเตภิกขเวภเวสันติอนาคตมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมเยวาเทวตาสันนิปติตาภเวสันติสยธาปิไมหังเอตระหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกยานังนามานิกิตเยสามิภิกขเวเทวกยานังนามานิเทสีสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทัสสาทุกังมนาสิกโรธาภสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควายเอตถโวจา สีโลกามโนกัสสามิยถาภุมาตถาสีตาเยสีตากิริกพรังวหิตตาสมาหิตาปุถุสีหวัสสลินาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตามนาสาสุทาวิปัสสนมนาวิลาภิโยปัญจสติยตวาวเนกลิวัฏเวตโตมันเยสัทธาสวเกสสเนระเตเทวกยาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจาตมะกรุงสุตวาพุทธสัสสนังเตสัมปตโรโหยานังอมโนสานาทัสนังอาเปเกสตมาตคุงสหัสังอาทาสตเรงสตังเอเกสหัสนังอมโนสานามาตสุงอาเปเกนาตมาตคุงทิสาสปะพุทธาหุงตัญจะสะพังอภิญญายาวกิตวานาจักขุมาตโตมันติเยสัทธาสวเกสสเนระเตเทวกัญญาภิกันตา เทวกัญญาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตเยสามิกิระหิอนุภุปโส สัตตาสาสาวยาคาภุมมะกลิวัฏวายที่มันโตจิติมันโตวนามันโตยสสิโนโมทามนาภิกขมุงภิกขุนังสมติวนังชะสหัสสะเหมวตายกานานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนามันโตยสสิโนโมทามนาภิกขมุงภิกขุนังสมติวนัง สัตตกิราติสหัสสะยคานานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนามันโตยสสิโนโมทามนาภิกขมุงภิกขุนังสมติวนังอิเจเตโสระสสหชายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนามันโตยสสิโนโมทามนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนังเวสามิตาปัญจสตายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนามันโตยสสิโนโมทามนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนัง กุมพิโรราชหิโกเวปุลสานิเวสนังพิโยนังสัทธสหสังยคานังปยิรุปาเสติกุมพิโรราชหิโกโสปะคสมิติวนัง ปุริมันจติสังราชาตตระโทปสาสาติคันธปนังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตปิตัสสะภะโออินทานามามาภลาอิทิมันโตชติมันโตวนะมันโตยสสีโนโมทามนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติมนังทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปัสสะสาติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตปิตัสสะภะโออินทานามามาภลาอิทิมันโตชติมันโตวนะมันโตยสสีโนโมทามนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติมนังปัจฉิมันจติสังราชาวิโรปโคปัสสะสาตินาคนังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตัสสะภะโออินทนามามหาภลาอิทิมันโตชติมันโตวนะมันโตยสสีโนโมทมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติมนังอุตรัญจติสังราชากุเวโรตปัสสะสาติยคานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตัสสะภะโออินทนามามหาภลาอิทิมันโตชติมันโตวนะมันโตยสสีโนโมทมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติมนัง ปุริมาทิสังทัตระโทรกิเนนวิโรหโกปจิเมนวิโรปโคโกโรตรังทิสังจัตตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทันลามนาทังสุวเนกบริวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสะอคุวัญจนิกาสธามายากุเตโนเวเตโนวิภูจาวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจากิโนคันโทนิคันโทจาปานาโทอปมัญโยจาเทวสุโตจมาตลิจิตตเสโนจกันนโพนโรราชาสโนสโพอาโคปัญจสิโคเจวติมพโรสริวจสาเอเตจันเยจราชโนคันธภาสหราชุพิมโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังอาทาคุณภาสนาคาเวสลาสหัตจักกัมพลสัตระอาคุปยคาสหายาติภิยามุนาตตรัทาจาอาคุนาคายสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภคสมิติวนังเยนะคาราเจสหสารันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขุเวหายสาเตวานามัจปตาจิตราสุปันนาอิติเตสนมัง อภยันตถานาคาราชานามาสีสุปันนะนะโตเคมามกสีพุทโธสนหหิวจหิปหหายันตานาคาสุปันนสรณมะกังสุพุทธัง ชีตาวชิรหัตเทนะสมุทังอสุราสีตาภัตโรวสวเสเตทิมันโตยสสีโนกาลกัญชามหาพิสมะอสุราธานเวคาสาเวปจิติสุจิติจาปหาราโทนมุจิสหสตัญจะผลิปุตตะหังสพเพเวโรจนามกาสันในหิตวังพลิงเสนังราหุพัทโมภะขมุงสมโยธานิภัททันเตภิกขุนังสมิติวนัง อาโปจาเทวาปาทวีจาเตโชวโยตถาคมุงวารุณาวรุณาเทวาโสโมจายาสาสาสหเมตกรุณากยิกาอาคูเทวยสสีโนทัสเสเตทัสสะทากยาสเพนานาตวานิโนอิทิมันโตจติมันโตวนะมันโยยสสีโนโมทมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนังเวนทูจาเทวาสหลีจาอาสมาจตุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมโกปรกีตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมโกปรกีตานักขัตตานิปรกิตวะอาโคมันทวลาหากาวสุนังวสโวเสโทสโกปคาปุรินทาโททัสเสเตทัสสะทากยาสเพนานาตวานิโนอิทิมันโตชติมันโตวนะอันโตยสสีโนโมทามนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนังอาทาคูสาผู้เทวาชลามกิสิขาริวาริตกาจาโรชาจาอุมาภูภานิภาสิโนวโนนาสหธรรมจาอาจุตาจาเนชกาสุลยโรจิราอาคูอาคูวสวเนสีโนทัสเสเตทัสสะทากยาสเพนานาตวานิโนอิทิมันโตชติมันโตวนะอันโตยสสีโนโมทามนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนัง อาทาโคสาโพเทวาสลามกิสิขาริวาริรกาจาโรชจะอุมาปุพานิพาสิโนวารุณาสหธรรมจะอจุตาจะเนชกาสุริยรุจิราอาคูอาคูวสเนสิโนทัสเสเตทัสทากยาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชติมันโตวนะวันโตยสสีโนโมทามนาภิกมงภิกขุนังสมิติวนังสมนามหาสมนามโนสามโนโสตมากิทาปโทสิกาอาโกอาโคมโนปโทสิกาอาทาโกหรโยเทวาเยจโลหิตาวาสิโนปรคามหาปรคาอาโคเทวายสสีโนทัสเสเตทัสทากยาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชติมันโตวนะอันโตยสสีโนโมทามนาภิกมงภิกโขนังสมิติวนังสุกากรุมหาอรุณาอโคเวคานาสาสหโอทาตาไคหาปาโมคะอโคเทวายจักขนาสัทธามตาหรคชามิสกาจยสสีโนทานยังอาคาปาชุโนโยทิสาภิวสติทัสเสเตทัสทากยาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชติมันโตวนะอันโตยสสีโนโมทามนาภิกมงภิกโขนังสมิติวนัง เคมิยาตุสีตายามากาถกาเจยสสีโนสัมหิตกาลมาเสธาชุตินามาจะอาสวานิมรติโนอาโคอาทาโกปรินิมิตาทัสเสเตทัสทากยาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชติมันโตวนะวันโตยสสีโนโมทามนาภิกมงภิกโขนังสมิติวนัง สัทเทเตเทวนิกยาสเพนานาตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสริสาสหปวุฒาชติมคิลังโอคตินามนาสวังทะเคโมคาตารังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรหมปรมัตโตจาปุไตทิมโตสหสันนังกุมโรติโสจาโสภคสมิติวนังสหสพรหมโลกดังมหาพระมาปิติตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมะกายโยยสสิโสทัสเสทาอิสระอาโกปเจกวัสวัตติโนเตสัญจามชโตหาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสพเพอภิกันเตสินเทเสเวสวะ สินเทเทเวสพระมเกมาราเสนาภิกมิปัสสะกันหาสามัติยังเอทคณาทธาพันธารารักเกนะพนมัตุโอสามันตาปริวาเรธามโอมันจิตาโกจีนังอิติตถามหาเสโนกนะหาเสนังอเปสยิปานินาตลมหาจาสรังกตวานาเบระวังยะถาภูสโกเมโคธนายันโตสวิชโกตาทาโสปัจจทาวันติสังกุโทอสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิพิญญายายาวะวะคิตวานาจักขุมาตโตมันยีสัทธาสวเกสสเนระเตมาราเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโอเตจาตปมะกรุงสุตวาพุทธสาสสนังเวตราเกหิปะกะมุงเนสังโลมาปิอินชยง สัพเพพิชิตาสังขมาพยาติตายสสีโนโมทันติสาภูเตหิสวกาเตชเนสุตาติ บทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตัง อาเสวนาจะพลานังปันติตานันเดเสวนาปูชาจะพุจนิยานังเอธัมมังกลุตตมังปฏิโรภเรสวโสจะปุเพจะกตปุญญาตาตสัมมาปณิทิจาเอธัมมังคลุตตมังพาหุสัจจันจะสิปัญญาวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจยวาจาเอธัมมังคลุตตมังมาตาปิโตปทานังพุทธาราสสังฆโวนากุลจกมันตาเอธัมมังคลุตตมังทานันจะธรรมจริยาจยตกานันตสังฆโวนวจานิกมณิเอธัมมังคลุตตมังอารติวรติปปามชปนาจะสัญญโมอปมาโทจะธัมเมสุเอธัมมังคลุตตมังคารโวจานิวาโตจะสันตุทิจะกตัญญุตากาเลนะธัมมสวนังเอธัมมังคลุตตมังขันติจะโสจะสัตตสมนานันตทัสสนังกาเลนะธัมมสักขจาเอธัมมังคลุตตมังตโปจะพระมจาริยัญจะอริยสัจจานะทัสสนังนิพพานัสสสิกิริยาจาเอธัมมังคลุตตมังพุทธัสสโลกธาเมจิตังยสนกัมปติอโศกังเรจังเขมังเอธัมมังคลุตตมังเอตาทิสานิกัตวานาสัพพธามาปราจิตาสัพพทาโสทิงกัจจติตันเตสังมังคลมุตตมันเต บทที่สิบสองบทสวดรัตนปริต ยังกินจีวิตังอิทาวาโหรังวาสเคสุวายรัตนังปณิตังนโนสมังอธิตถาคเตนะธัมปีพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสวัติโหตุขยังเวรคังอามาตังวณิตังยรัสกสกยมุนีสมาหิโตนาเตนะธัมเมนะสมติกินจีธัมปีธัมเมรัตนังวณิตังเอเตนะสเจนะสวัติโหตุ ยัมพุทธเสโทปริวานเยสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาโหสมาธินาเตนะสโมนวิสติธัมปีธัมเมรัตนังวณิตังเอเตนะสเจนะสวัติโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังวสัทธาจตาริเอตาเนโยคานิโหติตาริเตทักขินายสุกตาสสาวกเอเตสุทินานิมหาภลานิธัมปิสังเกรัตนังวณิตังเอเตนะสเจนะสวัติโหตุ เยสุปยุตตามนาสาธเนนะนิกามิโนโกตามสาสนามหิเตปฏิปตามตังวิไคหาลตามุทานิปุติงพุญชมนายธัมปิสังเกรัตนังวณิตังเอเตนะสเจนะสวัติโหตุ ขีนังปุรานังนวังนาทีสัพพวังวิรัตจิตายติเกภวสมิงเตขีนาภิชาอวิรุณิชันธานิพันติเทรายทายัมปฏิโพยธัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสวัติโหตุ บทที่สิบสามบทสวดธรรมบทหัสหัสวรรคอัตตาหเวชิตังไสโยยจยังอิตราปชาอัตทันตสะโปสสานิจังสัญญาจจาริโนเนวะเทโวนะกันทโพนะมาโรสหพระมนาชิตังอปชิตังกายราตถารูปสาชันตุโน บทที่สิบสี่บทสวดเกสปุตตสูตร หาสิตามิทังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาระหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอธาตุมเหมาอมนุสเวนะมาปรมปรายมะอิติกิรายมาปิตกสัมปทาเนนะมาตะกเหโตมานายกเหนะมาอาการปริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานคันติยามาภพโรปตายมาสมโนโนคโรยะถาตุเมเหอัตนาวจนยะถาอิเมธรรมะอกุศลาอิเมธรรมสาวจาอิเมธรรมวิญโยคราหิตาอิเมธรรมสมตา สมาธินาหิตาอาหิตายาทุขายสังวัติติอาถาตุเมเหปัจจหยาถายถาตุเมอัตนาวจนยาถาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาอนวัจจาอิเมธรรมาวิญญูปสัทธาอิเมธรรมสมัตตาสมาธินาหิตายาสุขายสังวัตันติอาถาตุเมเหอุปสัมปชวิหารยาธาติ บทที่สิบห้าบทสวดอุปเนยสูตร อุปนิยติชีวิตามปมายงชโรปนิตัสสานสันติตานาเอตังพยังมารเนเปขมาโนปุญญานิกยิราธาสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตามปมายังชโรปนิตัสสานสันติตานาเอตังพยังมารเนเปขมาโนโลกามิสังปัจจเหสันติเปโค โยระกเยนะสังยโมวาจายะอุระเจระสาตังทัสสะเปตัสสะสุขายโหติยังชีวมาโนภะกโรติปุญญังธัมโมหเวรกติธรรมจาริงธัมโมสุจิโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจิเนนะทุกติงคจติธรรมจาริสัพเพสังขารานิจจาติยถาปัญญายปัสสติอาธานิพินทติโลเกเอสามโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอาธานิพินทติโลเกเอสามโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติอาธานิพินทติโลเกเอสามโควิสุทธิยา บทที่สิบหกบทสวดอปันนกะชาดก อปันนกาธานาเมเกทุติยังอโหตกิกาเอตทัญญยเมธาวิตังคันให้ยาปนกังพาหุเอสรนังยันติปภทานิวนานิจาอารามโรคเจตยานิมโนสาพยตาชีทาเนตังโคสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคมัสสะพทุขาปมุจจติ โยจะพุทธันจะธัมมันจะสังขันจะสรนังคโตจตาริอริยสัจจานิสัมมาปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปาทังทุกขสัจจติกมังอริยันจะอทังขิขังทุกโขปสมคามินังเอตังโคสรนังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมาคมัสสะพทุกขาปมุจจติ บทที่สิบเจ็ดบทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวกมยานาปฏิกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาติตัมปะหินันตังอปตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปนัญจโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังเหรังอสังกุปังตังเวทามานุปโรหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอาเชวกิจมาตปังโกจัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนาหิโนสังหรันเตนามหาเสเนนามาจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาในใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตามตันทิตังตังเวภเทกระโตติสันโตอจิกเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉนี้แล บทที่ สิบแปด บทสวดพิณหปัจเจเวกขณปาฐะ ชราธรรมมิชาเรงชาราธรรมมิชรังอนาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมมิพยาธิงอนาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธรรมมิมรณะอนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาโพหินาภโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมสโกมิกัมมทายโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ตีต้ามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกเรสามีกัลยาณังวาปะปะกังวาตัสสะทายโทภเวสามีเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจเจเวขิตาพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด บทที่สิบเก้าบทสวดเทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปตาเจนิทุกขาพยาปตาเจนิพยาโสกปตาเจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายาสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคทาสัพเพพุทธาภลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนะรักขังพันธามิสัพพโส บทที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานคาถาหันธรรมยังปฏิทานคาถาโยปนามเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเรพุทธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุภูชิตาโสทิงกโรนเตธาวิหารมันทะเลเทราชมัชฌานวกาจภิกขโวสารามิกาธานาปฏิปัสสกาคามาจเรสานิกมาจะอิสราสปานะพุทธาสุขิตาภวันตุเต ชาลาภุจาเยปิจะอนัสัมภวะสังเสทจตาอาทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจจเตสเพปิตุกสะกโรนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธโมธรรมทราชภคลาสังโฆโหตุสมัคควาทายจาหิตายจาอัมเหรกตุสัทธโมสพเพปิธรรมจาริโนวุติงสัมปาพุนยามาธัมเมริยปเวทิเต บทที่ยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามเส ปุญญาสีธานิกตสายานัญญานิกตานิเมเตสัญจะภคิโนโหตุสัตานันทปมานกาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมตาปิตาทโย ทิฏฐาเมยเมจาปยิทาวาอัญเยมจัตเวริโนสัตตาติทันติโลกัสมิงเตภุมาจตุโยนิกาปัญเจกจตุโอการาสังสรันตาภวะภเวยาตังเยปฏิทานเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนปชานันติเทวเตสังนิเวทยงมายาทินนานาปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสเพสตาสทาหุตุอเวราสุขชีวิโนเขมาปะทันจะปะโปนตุเตสสาสิจตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมิเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดยังไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ